ลูกค้าครับ คือลูกค้าดูนะครับผมอันนี้ก็คือลักษณะของทรายที่เขาปูไว้ ในห้องน้ำ ห้องนี้คือห้องน้ำชั้นบนนะครับลักษณะของทรายนะครับมันทำให้กระเบื้องร่อนออกมาได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าด้านล่างนี้ไม่มีปูนเลยนะครับผมไม่มีปูนเลยลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็มักเจอได้บ่อยๆที่ซึ่งจะเป็นสาเหตุของการรั่วซึมเดี๋ยวกล้องเข้ามานี่นะครับก็มาดูนะครับในส่วนของ เนี่ยส้วมเห็นไหมครับลักษณะแบบนี้นะครับ มันเลยทำให้เกิดการรั่วซึม เพราะเวลากดน้ำมันไม่ได้ลงตรงนี้ 100% มันจึงลีกออกมาด้านข้างนะครับและออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับทำให้เกิดการซึมน้ำและซับน้ำคลายตัวลงไปด้านล่าง ได้รับความเสียหายนะครับถึงไม่คลายตัวไปด้านล่างมันก็จะแผ่ตัวเองออกรอบบริเวณของพื้นห้องน้ำตรงนี้นะครับผมทำให้กระเบื้องหลุดร่อนทำให้เกิดความ สกปรกและ เชื้อโรคนะครับแล้วก็ไหลดันตัวเองลงไปข้างล่างเป็นแก๊สนะครับผมคลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับผมดูไปพร้อมๆกันนะครับจะได้เข้าใจว่าปัญหาของบ้านชั้นบนบางทีรื้อออกแต่กระเบื้องแล้วปูใหม่นะครับทาเฟกคิวทาอะไรก็แล้วแต่นะครับลงไปแล้วมันทำไมถึงไม่หายเพราะใต้พื้นนี้นะครับมันยังมีความชื้นอยู่นะครับเหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามครับผมสวัสดีครับ